ผีเสื้อผีเสื้อพวก ผีเสื้อเห็นไหม จะโชคดีแล้วนะคะ ผีเสื้อมาเกาะมือแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หายากมากเลย ผีเสื้อเกาะมือค่ะ เห็นไหมสวยไหม สวยไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย ไอ้ยาสวยจริงๆเลยค่ะ เห็นไหม ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว โอ้ยผีเสื้อมาเล่นด้วยนะคะเขาบอกจะโชคดีนะคะ ผีเสื้อมาเกาะนะคะ จะโชคดีแล้วค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวนิ้วเดียวนิ้วเดียวนิ้วเดียว สวยไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม เขาจะหนีไหมเนี่ย เขาจะหนีไหมเนี่ยเราหันหน้าหน่อยเนาะ ผีเสื้อมาเกาะจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมจะโชคดีแล้วนะ อยู่ๆเขาก็มาเกาะนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สีสวยมากเลย นี่ให้ดูสีให้ดูสีดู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  เห็นไหมเขาไม่ไปด้วยอ่ะ โอ้ยมือสั่น มือสั่น ให้เห็นหน้าเขาหน่อยเห็นหน้าเขาหน่อย โอเคไหมคะเห็นหน้าเขาหน่อยเอาลงมาลงมาลงมา เอ้ย โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลย เดี๋ยวได้ลองให้เขาจะไปไหมดูนะ โอ้ดูดูไม่ไปด้วยดูดูอ่ะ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  อ่ะอ่ะมันไม่ไปด้วยอ่ะ อยู่นานมากเลยอ่ะโอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ โอ้ยไม่ไปอ่ะดูดิ ดูสิเขาไม่ยอมไปโอ้ยแล้วเล็บเราก็สวยมากเลยนะตอนนี้อ้า โอ้ย เล็บเราก็เราพุดลืดอ้ายผีเสื้อผีเสื้อ ดูสิเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิไปแล้วไปแล้วอุ้ยไม่ไปด้วยกลับมาอีก แล้วจะเปลี่ยนเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิเขาจะกลับไหม อุ้ยไม่ไปจริงๆอ่ะ ดูค่ะ ดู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 เขาเกาะไม่ไปไหนเลย เห็นไหมเห็นไหม ดูค่ะเขาเกาะไม่ไปไหนเลยแบบขยับตั้งนานแล้วโอ้โหลม ขนาดลมพัดแล้วยังไม่ไปเลยดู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  โอ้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  นี่ขนาดลมพัดแล้วนะ ดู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 หน้าเขาดูหน้าเขาสวยไหม <laughs> ดูหน้าเขาสวยไหมดูดิ โอ้ยขนาดลมพัดเนี่ย ดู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  ขนาดลมพัดยังไม่ไปยังเกาะอยู่เนี่ย โอ้ยแบบโชคดีแน่นอนนะคะ โอ้ยเซอร์ไพรส์จริงๆเลยโอ้โห ดูสิไม่ยอมไปเลย นี่แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยเขาเกาะเฉยเลยอะ โอ้ นี่ขยับนะขยับแล้วขยับอีกไม่ยอมไปอ่ะดูอันนี้แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ่ะดูนะ ไม่ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย ไม่ไปอ่ะ ทำไมอ่ะ มีมนต์อันใดถึงมัดใจ ตัวพี่ <laughs> เอ้ยตกเซอร์ไพรส์ค่ะผีเสื้อไม่ยอมไปไหน ไปแล้วไปแล้วโอเคนะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วจ้า โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลย กะว่าจะมาถ่ายวิวโอ้ยเจอผีเสื้อ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยขอบคุณนะคะไปแล้วไปแล้ว นู่นยังไปเกาะตรงนู้นอีกนะ นี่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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาหาเราอีกแล้วดูดูดู ดูนี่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  ดูดูนะเดี๋ยวเขาจะมาอีกไหมดูดิ นี่เขาไปเกาะทางนู้นแล้ว นี่เห็นไหม อุ้ยมาเกาะเราอีกแล้วว่ะ เป็นอะไรเนี่ย อุ้ย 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 เซอร์ไพรส์สุดๆเลย ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยไปแล้วไปแล้ว โอเคนะ โอ้ยวันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆเลยอ่ะผีเสื้อมาเกาะเนาะ ขอบคุณมากจ้าวันนี้กะว่าจะถ่ายวิว นี่เขายังวนอยู่รอบตัวแหม่มเลยนะให้มันจะถ่ายไงอะเนี่ย นี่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 เห็นไหม ตัวนี้แหละที่มาเกาะแหม่มเนี่ยไปเดี๋ยวบินไปทั่วเลย โอ้ยเซอร์ไพรส์ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้บินรอบตัวแหม่มตลอดเลยโอเคนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า เซอร์ไพรส์มากเลยวันนี้ผีเสื้อเกาะตัว เขามาบินเกาะ ตัวแหม่มตลอดเลยอ่ะกะว่าจะถ่ายวิว ฟังเสียงนกเลยได้ผีเสื้อนะคะ ยังอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเขาวนรอบตัวแหม่มอยู่เนี่ย นี่ เนี่ยเห็นไหม เขาวนรอบตัวแหม่มตลอดเลยไม่ไปไหนเลย เนี่ยมีสองตัวนะอีกตัวสีขาวเล็กๆนู่นตัวสีขาวเล็กๆนะนู่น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  เนี่ย เห็นไหม นู่นสีขาวเล็กๆนะคะสีขาว แถบดำนะ อันนี้จะตัวสีนี้ เห็นไหมจ้านี่โอ้ยสวยจริงๆเลย เขาไม่ไปไหนเลยอะแทนที่จะไปเกาะดอกไม้ดูมาเกาะมือเรา เซอร์ไพรส์สุดๆเดี๋ยวแม่จะซูมดูนะว่าเป็นยังไงนะ นี่ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยเขามาเกาะมือเราค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ไปไหนเลย เห็นนะหมุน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  ชมความงามของเธอก่อนนะ นี่จ้าความงามของเธอนะ มือเราก็ไม่ได้สวยนะ <laughs> เราให้ไม่ได้ให้ดูมือนะจ้าดูผีเสื้อจ้า เขามาเกาะตัวเรานะเพื่อนๆดูอะ สวยเนาะ สีเดียวกับโป๊ยเซียนเลย สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเขานะแต่เขามาเกาะเรา เซอร์ไพรส์สุดๆเลยสวยๆสวยๆอ่ะเปลี่ยนมุมนะจ๊ะเปลี่ยนมุมจ้า เปลี่ยนมุมค่ะ โอเคนะ มือเราไม่สวยนะคะให้ดูผีเสื้อจ้า เห็นไหม สีคล้ายๆกับโป๊ยเซียนเลยโอ้สวยจริงๆเลยอ่ะ อ่ะไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะ โอเคนะจ๊ะ ไปแล้วนู่นไปเกาะที่นู่นละ เห็นไหม ไปแล้วเนาะโอเคนะจ๊ะอุ้ยยังอยู่ยังอยู่เลย นี่เห็นไหมเห็นไหม นู่นเขาไปเกาะตรงนู้นแล้วนะคะ โอเคนะแสดงว่าที่นี่บริสุทธิ์มากๆเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นี่นะคะ ความบริสุทธิ์ของผีเสื้อนะคะเห็นไหมเห็นไหม มาแล้ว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  อย่าบอกนะมาเกาะแมมอีกอ่ะ โอ้ย โอเคจ้า แค่นี้นะจ๊ะ นี่ก็คือโป๊ยเซียนเนาะ โอเคจ้าบ๊ายบายจ้า